ครับวันนี้เรามารีวิวสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ blue laser นะครับเลเซอร์ที่แรงมาก แรงยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่าสินค้าด้านในของที่ให้มานะฮะจะเป็นตามนี้ครับ เอ่ออย่างแรกนะฮะก็เรามาดูที่ตัวสินค้าก่อนสินค้าจะเป็นลักษณะแท่งยาวๆประมาณสิบนิ้วนะฮะ เกือบเกือบ เดี๋ยวนิดนึงก็ได้มาทัดหนึ่ง ค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะมีฐานมาให้สองก้อนนะครับก็เป็นฐานชาร์จไซส์ เขาเรียกว่าหนึ่งสองสาม เอ นะฮะหรือว่าถ้าเรียกภาษากลางก็หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ ครับ จะเล็กกว่าหนึ่งสองสาม เอ นิดนึงครับ ก็ละสามสิบเจ็ดโวลต์ครับ ต่อมาก็จะเป็นพวก <coughs> ตัวแท่นชาร์จถ่านนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหัว หัวกระจายไว้เล่นนะฮะ โอเคเรามารีวิวการใช้งานนะครับ เราถอดฝาด้านหลังนะฮะ ครับ อ่าก็เราก็ใส่ล็อกลงครับเอาบวกขึ้นนะฮะ โอเคครับผม อ่าไปเร็วๆนะฮะโอเค พอเราใส่เสร็จปุ๊บ ด้านหลังจะเป็นปุ่มกดนะฮะกดไปหนึ่งครั้งปุ๊บนี่ไฟ แรงมากโอ้โห ไม่ถูกไม่ได้เลยถูกได้ควันขึ้นเลย โอเคเราไปดูใกล้ๆนะความแรงของมันโอ้โห โหดจริงๆมันไหม้เลยฮะ นี่ฮะดูฮะเราจี้นี่ให้ดูควันเลยฮะ สังเกตนะฮะมีควันติดนะฮะ นี่ ตรงนี้เป็นโฟมฮะ ไหม้เป็นรูเลยฮะ ความแรงของมันนะราคาตัวนี้อยู่พันเจ็ดร้อยบาท บางที่ขายอยู่สองพันสอง สองพันห้า สองพันเจ็ด แล้วแต่ ในห้างบางคนเคยไปเจอแพงมากๆก็มีฮะ แต่เราขายแค่พันเจ็ดร้อยบาทก็ ราคาต้นทุนมาสูง ราคาราคานี้ถือว่าโอเคนะฮะอ่า โอเคครับเดี๋ยวเราจะมีถ่ายรีวิวระยะ ความไกลให้ดูนะฮะ โอเคครับ